เดี๋ยวผมพาไปดู ถุงวิเศษ ถุงวิเศษนะครับ ว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะนี่เดี๋ยวเทเลยเดี๋ยวเทเลยเดี๋ยวเทเลยนี่ นี่เลยนี่เลยนี่เลยได้อะไรมาบ้างโหเลี่ยมเก็บผิวอย่างโก้เลยนะอย่างโก้เลยนี่ ได้มานะครับ อันนี้ด้วยหนึ่งอันนะวันนี้นะวันนี้ได้อันนี้ด้วยนะหนึ่งอันนะ องค์นี้ มีสายตรงโทรมา ปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้วนะนี่ สวยเดิมๆเลยสวยเดิมๆเลย อันนี้ปิดไปแล้วนะครับ เนี่ยอ่ะมาดูอันที่เหลือดีกว่าอันที่ไม่เหลือก็ปล่อยผ่านไปก่อน <laughs> มีคนบูชาไปแล้วนี่ นี่เลยนี่เลย นี่ หลวงพ่อเคน หลวงพ่อเคนนะครับ นี่ ถ้ำเขาอีโต้นะครับปราจีนบุรีนะปีศูนย์แปดนะ ปีศูนย์แปดมีกี่เหรียญเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ปีศูนย์แปดมีสองเหรียญ แล้วก็ปีหนึ่งศูนย์ สองเหรียญนะนี่ แบบนี้เลย นี่ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะครับน่าเก็บมากเป็น พระเครื่องนะครับสายเมตตานะครับสายเมตตานะครับค้าขายนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ย จะมีรูปถ่ายที่ด้านหลังเป็นสุ่มเป็นไซเป็นอะไรเนี่ยถือว่าท่าน เป็นเกจิที่ปลุกเสกเรื่องเมตตามหานิยมดีมากนะครับเนี่ย หลวงพ่อเคนเนี่ยนะครับนี่รู้จักกันหมดนะครับรู้จักกันดีคนละเคนกับเขาอิโต้ขว้างเป็ดนะครับคนละอย่างนะ นี่ อันนี้หลวงพ่อเคน วัดเขาอิโต้เฉยๆนะครับนี่ ปราจีนบุรีนะครับอยู่ปราจีนบุรีนะท่านอายุเยอะมากนะอายุยืนมากนะอันนี้ครบรอบร้อยแปดปีนะนี่สองเหรียญนี่นะ อีกสองเหรียญ นี่ครบรอบร้อยหกปีนะครับนี่สร้างถัดกันมานะครับสร้างถัดกันมานะ นี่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 ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้มากนะครับเพราะว่า เป็นพระดีเมตตาแรงนะครับถือว่าเป็น พระเครื่องสายเมตตานะครับค้าขายแล้วก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยหน้าคลองนะครับธุรกิจเกี่ยวกับการบริการค้าขายนู่นนี่นั่นนี่นะแบบนี้แนะนำเลยแนะนำเลยนะครับนี่แบบนี้ผมมีอยู่สี่องค์นะ พี่ๆสนใจองค์ไหนก็ทักบอกแล้วกันนะครับนี่จะวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะครับนี่ แล้วก็สององค์นี้ก็จะเป็น นี่ หลวงพ่อซัมนะครับพระครูซัมนะ นี่พระครูซัมนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเพชร วัดตลาดใหม่นะครับแบบนี้มีด้วยกันสองบล็อกนะครับนี่ บล็อก พระศก บล็อกพระเศียรแหลมกับบล็อกพระเศียรพระเศียรตู้นะพระเศียรกลมอะไรเงี้ยนะผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะแต่ว่าบล็อกเนี้ยนิยมนะบล็อกนี้จะนิยมกว่าบล็อกนี้จะได้รับความนิยมน้อยกว่านะครับแบบนี้สวยๆก็ว่ากัน สามพัน บวกลบนะครับ สามพัน บวกลบนะแบบนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยว่าสวยไหมแป๊บนึงเอากล้องแป๊บนึงนะ เดี๋ยวส่องให้ดูเลยเหรียญนี้เดิมๆเลยอันนี้บล็อกนิยมก่อนนะดูบล็อกนิยมก่อนนะครับบล็อกนิยมก่อนนะนี่ นี่โอ้โหถือว่าสวยนะ อือหือ เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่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  ไม่โฟกัสเลย แป๊บนึงนะครับ นี่เป็นไงเป็นไง นี่ลูกตาคมบ้องจมูกจมูกดีนะนี่ จมูกดีนะจมูกดีนะแบบนี้หล่อเลยนะครับนี่ ตัวหนังสือคมเด้งๆแบบนี้เลย นี่ส่องใน พลาสติกนะก็จะส่องยากหน่อยนะครับ นี่ นี่ด้านหลังโอ้ย ปั๊มสุดบล็อกเลยนะนี่ติดหน้าตาพระพุทธเลยนะ บางองค์ไม่ติดนะหน้าตาพระพุทธนี่นะ นี่แบบนี้เลยนี่บล็อกนิยมพระเศียรกลมอย่างนี้นะครับพระเศียรเล็กอย่างนี้นะ นี่เป็นดอกบัวตูมอย่างนี้นะพระเศียรตูมนะเกศตูมนะครับเกศตูมนะ อ่าเดี๋ยวดู อีกบล็อกหนึ่งนะครับองค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับนี่เกศแหลมเห็นไหมเกศแหลมเห็นไหมแยกกันนะครับจะบล็อกนิยมกับบล็อก ธรรมดานะเดี๋ยวดูบล็อกนิยมก่อน ฟึบนี่เห็นไหมสั้นจุ๊บเลยเป็นบัวตูมเลยครับอีกอันหนึ่งเป็น ฟึบเป็นแหลมขึ้นอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ ก็จะแยกกันประมาณนี้ราคาต่างกันเยอะแบบนี้หลักร้อยนะครับนี่ แบบนี้หลักร้อยแปดเก้าร้อยนะครับแบบนี้ สอง สองพันเจ็ด สามพันห้าต้องมีนะครับนี่นะสวยๆอย่างนี้นะนี่ก็จะมีสององค์นะครับแบบนี้ถ้าจะจัดไปคู่ก็ยินดีนะครับนี่ อ่าต่อมาก็จะเป็นนี้หูตากระพริบพิบพับพิบพับเลย ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับเนื้อดินนะ สวยๆแบบนี้ ไม่เจอนานแล้วนะไม่เจอนานแล้วนะ นี่น่าใช้มากเกจิร้อยกว่ารูปปลุกเสก แล้วก็อันนี้ เป็นของสุพรรณบุรีนะครับรุ่นยุทธหัตถีนะครับนี่พ่อมุ้ยปลุกเสกแน่นอนพ่อกวยโหเยอะนะครับเกจิปลุกเสกเพียบนะครับนี่แบบนี้สวยเดิมแบบนี้ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับวันนี้นะก็มีแต่ย่อยๆนะถือว่า จบมา ไม่ถึงหมื่นนะวันนี้ซื้อมาไม่ถึงหมื่นนะครับนะ นี่อันนี้ด้วยอันนึงแต่อันนี้ปิดไปแล้วนะครับอ่ะก็จะเหลือประมาณนี้พี่ๆสนใจหรือมีพระเครื่องอยากจะให้เช่าบูชาก็ยินดีเช่นเดียวกันนะติดต่อมาได้ทาง Facebook เลยนะครับหรือ Facebook Fanpage ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมว่างเมื่อไหร่ผมเปิดอ่านให้ทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับนี่เอาเหลืออันนี้อันนึงนี่ อันนี้แนะนำ แนะนำนะ